กาแฟดีท็อกอินเทนพัทช่วยลดไขมันส่วนเกิน ควบคุมน้ำหนัก ลดความอยากอาหาร มีส่วนประกอบของพืชสมุนไพรและสารอาหารหลายชนิด มีทั้งถั่วเหลือง ถั่วขาว ไฟเบอร์จากข้าวสาลี อินูลิน ส้มแขกกระบองเพชร ผงถั่งเช่า โสม ใยอาหารจากข้าวสาลีทำให้อิ่มเร็ว และลดอาการอยากอาหาร เพิ่มกากใยในลำไส้ อินูลินเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ไม่ทำให้เกิดพลังงาน ไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มกากใยอาหาร เป็นพรีไบโอติก ช่วยส่งเสริมจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้ สารสกัดจากถั่วขาวช่วยบล็อกแป้ง ลดการดูดซึมแป้ง สารสกัดจากผลส้มแขกทำให้ลำไส้เกิดการเคลื่อนไหวตัวได้เร็วขึ้น ช่วยกำจัดไขมันออกจากร่างกาย ถั่วเหลืองลดระดับคอเลสเตอรอล มีเส้นใยอาหารสูงช่วยให้การขับถ่ายดี หลังจากถ่ายแล้วจะไม่เพลีย ทำให้ผิวพรรณสดใสอีกด้วย ตะบองเพชรเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติทำให้อิ่มเร็ว ลดความอยากอาหาร แอลคาร์นิทีน ช่วยเร่งไขมันให้เป็นพลังงาน ลดมวลไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ช่วยลดความเหนื่อยล้า เพิ่มความอึดในการออกกำลังกายมากขึ้น ซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล แต่ไม่เพิ่มพลังงานและระดับน้ำตาล กาแฟของเราให้ความหวานอร่อยแต่ไม่เพิ่มน้ำตาล เหมาะกับคนที่รักสุขภาพ ดูแลในเรื่องของรูปร่าง รับประทานก่อนออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงในตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันได้ดีตลอดทั้งวัน หนึ่งซองผสมน้ำร้อน หนึ่งร้อยซีซี บอกลาไขมัน เปลี่ยนหุ่นพังให้เป็นหุ่นปัง ด้วยกาแฟอินเทนพัทนะคะ